สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ เวลาขณะนี้ตอนประมาณตี 4นะครับ วันที่ 8 กุมภาพันธ์เวลาตี 4ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับทิกเกอร์นะครับ ก็คือโดนสัตว์มีพิษนะครับ กัดที่บริเวณมือนะครับ ตอนตี 4กำลังหลับอยู่เลยในห้องนอนของเราด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราก็พยายามระมัดระวังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเคยเจอข้างบ้านอยู่บ่อยๆนะครับเป็น
หมุนหมุนมาดูดิ
เขาเรียกว่าอะไรสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ตัวที่กัดทิกเกอร์นะครับก็คือเป็นตะขาบนะครับ ตัว ใหญ่เลยนะครับ แต่ว่ามันกัดไม่เต็มที่นะครับ
อ่ะความ
นิ้วนางบวม
แล้วก็โชคดีที่
ความความ
ทิกเกอร์ไม่แพ้ไม่มีอาการแพ้นะครับอยากจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะครับ เวลาประมาณตี 4นะครับทิกเกอร์
นิ้วนางก็บวมฝั่งนี้
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ ร้องไห้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นพ่อยังไม่ตื่น มีแม่อ้อตื่นขึ้นมาแล้วก็มาดู แล้วก็แม่อ้อก็เรียกถามว่าทิกเกอร์เป็นอะไร ทิกเกอร์ก็บอกเจ็บพ่อเลยตื่นมาก็สงสัยก็มองคิดว่า น่าจะเป็นอาการว่าทิกเกอร์นอนทับมือแล้วก็อาจจะเป็นเหน็บชาหรือว่าเป็นตะคริวอะไรประมาณนี้ แต่ว่าทิกเกอร์บอกเจ็บแล้วก็แสบพ่อเลยก็เลยสงสัยแล้วก็แม่อ้อก็ส่องไฟดูที่มือพ่อเลยก็เลยสังเกตแล้วก็ มองเพ่งชัดๆมันเป็นรอยเห็นเป็นรอยเขี้ยวนะครับ ซึ่งเขี้ยวเล็กมากๆนะครับ ถ้าสังเกตเห็นนะครับ มองตรงจุดที่เป็นคล้ายๆไฝตรง จุดขี้แมงวันไม่ใช่ไฝขออภัย ซึ่งมันจะอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ เป็นจุดสีแดงๆเขี้ยวเห็น ซึ่งเขี้ยวของตะขาบมันจะเป็นเขี้ยวใหญ่ แต่อันเนี้ยมันจะกัดเล็กแบบกัดไม่เต็มที่นะครับ แล้วทิกเกอร์ก็ตื่นขึ้นมาก่อนแล้วก็มาร้องไห้ จนพ่อเล่ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเป็นรอยตะขาบแม่อ้อก็เลยตกใจแล้วก็รีบมองหาตามใต้เตียงนะครับหาที่ใต้เตียงก็สรุปเจอมันอยู่ใต้เตียงจริงๆนะครับพอหาเจอเนี่ยก็ตกใจด้วยความใหญ่นะครับ ใหญ่ตัวใหญ่มากนี่นะครับ ที่น้องๆเห็นอยู่นี่พ่อเล่ก็จับมันแล้วก็เอาที่คีบคีบใส่ถังเอาไว้นะครับ จริงๆแม่อ้อบอกว่าให้เอาไปหาหมอด้วยพ่อบอกไม่ต้องตะขาบไม่ใช่งูพิษนะครับ ซึ่งตะขาบมันเป็นสัตว์มีพิษชนิดเดียว มันไม่เหมือนกับงูงูมีหลายประเภทไง ก็สรุปแล้วก็ไปหาหมอนะครับ ไปถึงโรงพยาบาล คุณหมอก็ให้ยาทาแล้วก็ยาแก้ปวดมาแค่2อย่างนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้ามีไข้ก็ ให้กินยาแก้ไข้ด้วยมียาแก้ไข้มาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า
ตรง
เป็นการ
พันแผล
บทเรียนอีกบทหนึ่งของทิกเกอร์ที่ได้เจอเหตุการณ์นะครับ ซึ่งพ่อเล่กับแม่อ้อเกิดมาก็ไม่เคยนะไม่เคยจะโดนตะขาบต่อยมีทิกเกอร์ในโดน นอนกันอยู่3คนแต่ว่ามีทิกเกอร์โดนคนเดียวก็ฝากน้องๆไว้ด้วยละกันก่อนนอนก็อย่าลืม เช็คที่นอนของตัวเองด้วยละกันเพราะว่าถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่โชคดีที่มันกัดแค่มือนะครับไม่กัดตามบริเวณอื่นน่าจะถ้าโดนที่บริเวณอื่นน่าจะเจ็บเยอะกว่านี้ใครที่มีเหตุการณ์นะครับเคยโดนตัวอะไรกัดหรือต่อยแบบทิกเกอร์ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันบ้างนะครับใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเอามาฝากให้น้องๆได้รับชมกันเป็นการอัปเดตทิกเกอร์ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ